และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะหมู่บ้าน
อีตอง
เป็นไงบ้างรีวิวการนั่งรถไฟ
โอ้โห แบตหมดทั้งคน ทั้งคนทั้งโทรศัพท์
อย่าเห็นนะว่าหลับ
ไม่มีทาง
ไม่
ไม่มีทางไม่หลับ
มาแล้วพร้อมไหม ยังไง
เท้ามาก
โคตรเจ็บ
คอนเทนต์เรายอมเจ็บเท้า
กลับเข้าสู่รถประจำคันเดิมอีกแล้ว สวย วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่
กาญจนบุรี
ก็คือที่ตำบลปิล็อก หมู่บ้านอีต่องนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเดินทางโดยที่แบบว่าไม่ได้ใช้รถส่วนตัวใช้รถสาธารณะเนี่ยเราจะหมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่และจะเดินทางยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนและตอนนี้เราอยู่กันที่สถานี รถไฟธนบุรีนั่นเองนะครับคือจะบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะจากกรุงเทพไปกาญจนบุรีเนี่ยไปด้วยกันทั้งหมดได้สามทางเนาะทางแรกเลยก็คือรถไฟที่เราไปนั่นเองก็คือสำหรับใครที่สาย slow life อยากจะเก็บบรรยากาศรอบทางเงี้ยก็คือตามพวกเรามาได้แล้วก็ทางที่สองก็คือไปด้วยรถตู้นะครับผมก็จะมีรถตู้ที่หมอชิดที่เราทำการ research มาและท้ายก็คือจะมีมินิบัสครับผมและราคารถไฟในครั้งนี้เพียงแค่
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้า บาทนะครับก็คือค่าใช้จ่ายครั้งแรกของเราอ่ะเดี๋ยวยังไงต่อเดี๋ยวรอดูกันนะครับ ถึงแล้ว เป็นไงบ้างรีวิวการนั่งรถไฟ
โอ้โห แบตหมดทั้งคน ทั้งคนทั้งโทรศัพท์
ไหวไหม
ฝุ่นมา
ก็คือใช้เวลาไปทั้งหมดสองชั่วโมงกว่าๆและนี่ก็คือเป็นแค่เพียงครึ่งทางแรกนะครับเดี๋ยวทางต่อไปเดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถสองแถวเนาะไปที่บขสเพื่อไปต่อรถตู้เนี่ยไปอำเภอทองผาภูมิพร้อมไหมพร้อมหรือยัง
ต้องพร้อมค่ะ
ไปครับผม
เย้
นี่นะครับ ตั๋วรถตู้ของเราราคาอยู่ที่
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับผมตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงห้าสิบนะครับเดี๋ยวรถเราจะออกในเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบ โอเคนี่รถตู้ของเรามาแล้วเดี๋ยวนั่งรอกันไปก่อนเนาะ พร้อมจะลุยต่อกับการเดินทางในขั้นที่สองแล้วหรือยังครับผม
พร้อมค่ะ พร้อมกว่านี้ไม่มีแหละ
กี่นาทีเราจะถึงทองผาภูมิกันนะครับ
ประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงสู้ตาย อย่าเห็นนะว่าหลับ
ไม่มีทาง
ไม่มีทางหมายถึงว่า
ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
ไม่มีทางไม่หลับ
โอเค โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อกับรถ ของพี่โจ้นำเที่ยวใช่ไหมที่เราจองไว้ซึ่งจริงๆแล้ววิธีการขึ้นไปที่หมู่บ้านอีต่องเนี่ยมันจะมีรถโดยสารสาธารณะด้วยก็คือรถสองแถวด้วยกันแต่ด้วยความที่เราเนี่ยมาไม่ถึงเพราะว่าเหมือนรถเนี่ยมันจะหมดตอนเที่ยงครึ่งเนาะ
ใช่ใช่ไม่ทัน
แล้วเราก็มาไม่ทันเราก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นรถที่แบบเหมาไปเลยเพราะว่าเราจะมาถึงตอนไหนเราก็จะได้แบบไปตอนนั้นได้นะครับผม ยังไงบ้าง ไหวไหม พอไหมเอ่ย
อ่าตอนนี้นะคะเห็นไหมคะ ตรงนั้นคือเทือกเขาตะนาวศรีนะคะ เป็นชายแดนที่ฝั่งนี้คือไทย ฝั่งนู้นคือประเทศเมียนมาก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเรา หรือในภาษาเมียนมาเรียกว่าปีล็อกตองค่ะ
วิวสวยมากทุกคนต้องมาให้ได้เลยนะ
และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะหมู่บ้าน
อีตอง
เป็นไงบ้างความรู้สึกของการฝ่าด่านรถไฟ รถสองแถวรถตู้
อ่าฮะ อืม
แล้วก็รถนำทางจนมาถึงจนได้เป็นไงบ้างอะ
เออ
เอาจริงหายเหนื่อยอยู่แหละ
หายเหนื่อย
หายเหนื่อยเพราะว่ามันรู้สึกแบบ
พอถึงปุ๊บเออ
มันรู้สึกแบบเป็นธรรมชาติได้พักใจจริงๆโอ้เสียงเป็นไร
ไม่แล้วก็หายหิวด้วย
หายหิวด้วยเพราะว่า
หายหิว
เพราะว่ากินตลอดทางคนนี้
อากาศตอนนี้เป็นไง
อากาศดีนะ ไม่ไม่เย็นเกินไปไม่ไม่ร้อน
ลมพัดมามันแบบหนาวๆเนาะคือแบบ
ใช่ มันโอเคกำลังดี
อันนี้มุมเช็คอินแรกนะครับผม ตรงนั้นในนู้นก็เป็นตลาดเนาะ
ใช่ตรงนั้นก็จะเป็นของฝากของฝั่งเพื่อนบ้านก็คือประเทศเมียนมาเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง
โอเค อากาศดีมากเลยเนาะ
สุดๆ อิ่มอกอิ่มใจ
เหมาะกับใครที่แบบจะมาแบบที่พักผ่อนสามวันสองคืนหรือสองวันหนึ่งคืนก็ได้ แต่ว่าถ้าให้แนะนำก็อยากให้เป็นแบบสักสามวันสองคืน
สองคืนเนาะ
สองคืนเนาะ
อืม
ไหนๆก็แบบขึ้นมาแล้วเพราะว่ากว่าจะขึ้นมาถึงตรงนี้ก็คือแบบสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้ง เพราะฉะนั้นก็ใช้ให้คุ้มสักนิดหนึ่ง
ใช่
เดี๋ยวค่ำนี้เราจะไปฝากท้องกับเมนูที่สุดยอดฮิตนั่นก็คือ
หมูกระทะ
กับอากาศเย็นๆของจะฟินน่าดู
มันคือเข้ากันสุดๆหิวแล้ว
นิ้งนิ้งตรงนั้นคืออุปกรณ์ทำเหลืองแม่ เฮ้ย
เหลืองแน่เฮ้ย
เฮ้ยเหมืองแร่ เฮ้ย
ถูกแล้ว
มุกสิบปีได้เล่าจะเท่าหมูกระทะและอากาศที่แสนดี
แบบนี้เลย
มาแล้ว พอไหม
พร้อม
นี่ อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เป็นเวลาตีห้ายี่สิบแปดค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปขึ้นเนินช้างเนินช้างศึก ซึ่งจะต้องมาที่ไหนจ๊ะจ๋า
จะต้องไปขึ้นกับรถอันนี้นะคะ
ในราคา ห้าสิบ บาท เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าข้างบนจะสวยแค่ไหน แล้วก็จะคุ้มกับการตื่นเช้าแล้วก็อากาศหนาวมากอย่างนี้ไหม ไปดูกันค่ะ
หนาวเหรอ
หนาวมาก
ถึงแล้วนะครับ เนินช้างศึก ตอนนี้เป็นห้าโมงยี่สิบแปดเนาะ
ใช่
ห้าโมงยี่สิบเก้าเขาบอกว่าเดี๋ยว sunrise จะประมาณหกโมงหนึ่งนาที ตรงนี้จะทะเลหมอกและเต็มไปด้วยวันอาทิตย์ขึ้นก็คงจะสวย
คาดว่าจะสวยมาก
เพราะว่าด้านบนตอนนี้หนาวมาก แล้วก็ตอนนี้เราแนะนำว่าใครที่ขึ้นมารีบมาเร็วๆก่อนมาจองทำเลทองไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะได้แบบแชะภาพสวยๆนะครับ หนาวมากแล้วพระอาทิตย์มาแล้วตอนนี้ยังไม่หกโมงเช้าเลยตอนนี้กี่โมง
แอบดูนิดนึง อากาศหนาวมากวิวดีมาก ใครที่อยากจะพักใจหรือว่าแบบ เอ่อ เติมชาร์จแบตให้กับหัวใจก็คือมาดีกว่าค่ะ มาเลย
ใจจริงๆ
เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอีกหนึ่งจุดสำคัญที่เป็นจุดแลนด์มาร์คของหมู่บ้านนะครับนั่นก็คือน้ำตกจอกกระดิ่นนั่นเองเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหนไปถึงแล้ว
แล้ว นี่เราได้ตั๋วมาแล้ว จะเข้าไปดูน้ำตกจอกกระดิ่ง
เออราคาคนละอยู่ที่
สี่สิบ บาทเท่านั้น คุ้มมากๆ คิดว่าข้างในจะต้องสวย แล้วก็ได้คอนเทนต์เพียบ
เหมือนต้องเดินเข้าไปอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ความหาธรรมของเราก็คือว่า
เราลงมา
คือเราอะลงเราคิดว่าเอ้ย คนอื่นอะเอ้ยเขาไม่ลงหรอกเขาเออเขาไม่มาหามุมสวย แต่จริงๆแล้วอะครับ คือเขาฉลาดเพราะว่าทำไมด้านล่างคือ แล้วยังไง
เท้ามาก
โคตรเจ็บ
แต่ว่าเพื่อคอนเทนต์เรายอมเจ็บเท้า
ซึ่งตอนเนี้ยคือบาดมาแล้วนะ
เจ็บเท้ามากแล้วก็พยายามบอกตัวเองว่ามันคือการนวดเท้าแต่ว่าจริงๆอ่ะเจ็บมากแล้วต้องนวดค่ะระยะทางต้องเดินไป
นู่นต้องเดินกลับไป
ต้องเดินไป แล้วก็ใช่แล้วรองเท้าอะอยู่ข้างบนนู้น
แล้ว แล้วคนด้านบนก็คือมองแล้วแบบว่าอีไอ้พวกนี้โง่
ใช่ คือสู้จังสู้ชีวิตจัง
ไปครับ ต่อ กลับเข้าสู่รถประจำคันเดิมอีกแล้ว
ของเราอีกแล้ว
คือวันนี้เราจะกลับไปที่ตรงเนินช้างศึก
ดูหมอกใช่ แล้วค่อยเอา
อันนี้ไม่ชัวร์นะว่าจะทันหรือไม่ทัน
เออ
เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปดูกันก่อนว่าทันหรือไม่ทัน
ใช่
มาลุ้นกัน และนี่คือถนน
อ่า
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมสุดๆเมื่อเช้ามาแล้วรอบหนึ่ง
และตอนนี้เมืองของเราถูกปกคลุมไปด้วย
หมอกค่ะนี่หมอกหมดเลยหมอกแบบหมอก
หมอก หมอก หมอกที่แบบว่าหมอกแบบตะโกน
ตะโกน นี่ยังเป็นห่วงพี่โจ้เลยคนขับรถว่าแบบว่า
ว่าเราจะลงเขาไปยังไง เพราะหมอกแบบ
จะลงยังไงเพราะแบบว่า
ทุกคนคือเนี่ยเห็นปะว่ามันไม่เห็นอะไรเลยตรงเนี้ย
มองไม่เห็น อะไรเลย มันแค่แบบว่าเสี้ยวนาทีแค่ลมพัดปุ๊บ แล้วก็หันไปก็ อุ้ยหมอกแก
สวยฟูฮัลโหล
หมอก
ฮัลโหล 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 ว่าไงครับ วันนี้ตื่นเช้ามาพร้อมกับวิวที่ฝนตกแบบนี้นะครับ เช้านี้ก็คือตื่นมาเจอกับอากาศดีอีกแล้ว เพราะว่าฝนกำลังตก และหลังจากฝนตกอะหมอกมาแน่ครับ เช้านี้เราก็ไม่มีอะไรเราก็แค่จะเดินเก็บบรรยากาศในหมู่บ้านกัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงจากหมู่บ้านอีต่องกันไปแล้ว เอ้ย ให้ดูนิดนึง อันนี้ก็คือเป็นที่พักของเรานะครับ ก็คือที่พักในหมู่บ้านอีต่องเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวโฮมสเตย์เนาะใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเนี่ยก็คือริมตลอดทั้งหมดเนี่ยเป็นโฮมสเตย์ไม่ว่าเราจะเลือกที่ไหนตรงเนี้ยมันก็คือเหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเรื่องที่พักเลยว่าใครจะเลือกที่ไหนเพราะทุกที่เหมือนกันหมด ทุกอย่างก็คือจะเป็นโฮมสเตย์แล้วก็ราคาก็คือจะเท่าๆกันหมดเลย เดี๋ยวเราไปเดินชมรอบหมู่บ้านกันดีกว่า
ตรงนี้นะคะก็เป็นรอบๆหมู่บ้าน ซึ่งตรงนี้ก็จะผสมเป็นทั้งของชาวบ้านเองแล้วก็เป็นของโฮมสเตย์ด้วย น่ารักมากทุกคน
มีคนมาแอบดูตอนเขียน เจ้าถิ่นมาดู
ใครที่อยากจะมานะอย่าลืมมาเขียนกันนะคะแบบเพราะว่าการที่เขียนที่เนี่ยมันเหมือนมีมนต์ขลังมันให้เราอินกับบรรยากาศแล้วก็อยากให้สิ่งที่เขียนเป็นจริงด้วยมากันเยอะๆนะ
อืม
บ๊ายบายบ้านอีตอง
เย้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มือไม่ถึง
อ่าให้เป็นมือนิ้ง
โอเค
และในที่สุดก็ถึงเวลาจากลาเมืองแห่งสายหมอก ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆ แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกอบอุ่นหัวใจ การเดินทางกลับในครั้งนี้ เรายังคงนั่งรถพี่โจลงไปยังตัวเมืองทองผาภูมิเช่นเคย จากนั้นต่อด้วยรถเมล์แดงไปยังตัวเมืองกาญ ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง เหนื่อยชิบหายเลย ถึงบขสจองตั๋วมินิบัสกลับกรุงเทพ ท่ามกลางฝนพรำ ถ้าจะถามว่าทริปนี้เหนื่อยตรงไหน ก็คงตรงการเดินทางที่แสนโหดนี่แหละ แต่เรื่องราวความประทับใจที่ได้จากที่นี่ทำให้ลืมความเหนื่อยนี้ไปเลย ไปเจอกันใหม่นะ หมู่บ้านอีต่อง